อ้าวใครจะซัก รายละเอียด
ขอโอกาสครับหลวงตา ถ้าตอนที่นั่งฟังธรรมอย่างเงี้ยฮะ สามารถเป็นฌานไปด้วยได้หรือเปล่าฮะ
ได้ดิได้ดิเพราะว่ามันมันมีมันมัน คนที่เข้าฌานก็คนที่ ชำนาญในฌานก็เป็นฌานได้ตลอดนะ
มันถึงได้ถึงฌานที่ระดับ
ไม่ไม่ไม่มันมัน
ระดับ
มันมันเป็นฌานทั้งแท่งไปแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ไปแล้วแต่เวลาใช้มันใช้อยู่แค่ฌานสอง ชั้นสามชั้นสี่มันเอามาใช้ไม่ได้มันได้แต่พักเพราะว่าเหมือนคนนอนหลับอ่ะชั้นสามชั้นสี่มันมันพักพักแต่เวลาที่จะใช้ต้องตื่นมาอยู่ในชั้นสองตื่นมาซะก่อนต้องตื่นจากหลับมาเพราะฉะนั้นเวลาจะพักอ่ะให้อิ่มเอิบให้ร่างกายแข็งแรงร่างกายจิตใจแข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรง จึงต้องเข้าฌานเพราะว่าฌานเป็นกีฬาของพระริยเจ้าทั้งหลาย ก็เหมือนกับที่ไอ้ปุ๊กว่าไงก็คือว่าถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันนะคุณก็มีสติมีธรรมะวิริยะมีมีวิริยะมีปิติไงคุณเป็นปิติในในคุณอยู่ปัจจุบันโดยอิ่มเอิบในปิติคุณอิ่มเอิบในธรรมอิ่มเอิบในธรรมคุณคุณจึงรู้สึกว่าจิตใจคุณอิ่มเอิบมากเลยแล้วที่คุณยังไม่เป็นฌานเลยมันระเบิดไอ้อวิชชาข้างในอ่ะคุณก็มีปิติอิ่มเอิบอิ่มเอิบนั่นมันเป็นโพชฌงค์ ไอ้ปัจจุบันขณะนี้มันคือโพชฌงค์เจ็ด จะเสริมอะไรไหมหมอ
ก็ หลวงตาก็พูดชัดอยู่แล้วไอ้ตัวตะกี้ที่ชิปุกบอก คือ present moment ของเราเนี่ย ทุกอย่างมันเกิดก็คือเรามีสติแล้วเราฟังหลวงตาเนี่ยมันก็เหมือนธรรมวิจยะลองไปดูดีๆดิมันอยู่ในโพชฌงค์ทั้งหมดอยู่แล้ว ปิติภาษาที่สมาธิสมาธิคือตั้งมั่นที่ฟังหลวงตาแล้วเป็นปัจจุบัน มันเลยจิตสงบก็เป็นอุเบกขาไปในตัวมันอยู่แล้วแต่ว่าที่โอถามก็คือ อีกตัวหนึ่งที่ว่า นั่งอยู่เนี่ยเป็นฌานไหมถ้าฌานเนี่ยมัน มันเป็นการเหมือนตัวก่อไม่ใช่ตัวสลายมันเป็นการถือ ถือเอาไว้เป็นการสร้างขึ้นมา แต่ตัวโพชฌงค์เนี่ยเป็นการวาง วางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่มี นะถ้าถ้าตัวสายฌานเนี่ยเป็นการสร้างขึ้นมา แต่สร้างมี เป็นตัวปิติเป็นอะไรเมื่อเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยสมมติเราฟังเราเราง่วงเราก็ดึงปิติก็ได้แบบที่หลวงตาบอกเราเป็นแล้ว แต่ถ้าคนไม่เป็นมันก็ไม่ได้อันนี้เราเพราะมันก็มีทั้งสองตัวที่จะไม่ง่วงก็ได้ในความคิดของผมนะแต่ตัวตัวปิติที่พิจารณาอสุภะแล้วไม่ง่วงเลยอ่ะ ท่านก็อยู่ในสมาธิในตอนที่เขายังไม่เป็น อะไรทั้งนั้นอ่ะตอนที่เขาเดินทาง มันก็อยู่ในทั้ง มีทั้งสายทั้งปิติที่เป็น ในฌานก็ได้ หรือว่าสายที่เป็นสายโพชฌงค์โพชฌงค์ก็ได้ มันได้ทั้งสองตัวงั้นเจ้าตัวต้องรู้ว่าตัวเอง ทำอะไรอยู่แล้วก็เป็นอะไร ก็ต้องแยกให้ออกเพราะว่าตัวหนึ่งเหมือนก็เป็นตัวก่ออีกตัวหนึ่งเป็นตัวคลาย ตัวหนึ่งถืออีกตัวหนึ่งวาง ใช่ไหมเพราะว่ามีเราไปทำจิตให้สงบผมถึงพูดว่ามันเริ่มมันก็เลยผิดไง เราไปทำแล้วมีเราไปทำ แล้วมันก็เลยเกิดเรื่องคือไปทำสร้าง สมมติว่า แต่พูดพลังนิดหนึ่งก็คือ ครับ คือคือเวลาเราเราเหมือนกับว่าพอมันเริ่มวิตกวิจารณ์เนี่ยสมมติเราใช้ลมหายใจเราก็เข้าออกไปเรื่อยๆใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าถ้า คุณแค่ทำผิดเนี่ยคุณไปจับลมหายใจแรงๆบีบมันปั๊บมันแน่นแล้ว คุณก็เป็นแค่นี้ก็มึนละปวดหัว เหมือนทึบตื้อคุณก็นั่งไม่รู้เรื่องแล้วไปนั่งสู้กับไอ้ตัวนี้ก็ผิดมาตั้งแต่แรกละอันนี้เริ่มต้นก็ผิดละ อันนี้คุณก็ต้องไปดูลมหายใจก็เป็น ประคองลมหายใจให้ถูกต้องแบบสบายๆ คืออย่าให้ตัวอยากเข้าไปยุ่งกับมันเห็นไหมมันก็ต้องมีตัววิปัสสนานิดหนึ่งมีสติที่จะประคองเบาสบายอย่างเงี้ยครับ คุณก็ต้องสร้างให้เป็นให้พอดีอ่ะผู้รู้จริงๆอ่ะก็คือผู้รู้ผู้ถูกรู้มันต้องไปด้วยกันอย่าง อย่าให้ตัวผู้รู้เข้าไปบีบมันแรงหรือไป หรือว่าทิ้งเลยมันก็ไม่ได้มันก็ ฟุ้งซ่านอยู่เดียวเพราะเราก็ต้องประคอง เพราะของใครคนนั้นก็ต้อง มันเหมือนไตรเตตมันก็แบบ balance ให้พอดีคุณก็จะรู้ตัวเองว่าตรงนี้มันสบาย ใช่ไหมพอสบายอันนี้ก็คือเป็นการที่ฝึกตัวตัวตัวสมาธิ ให้ที่เขานั่งกันนะที่พูดถึงไม่ใช่ที่หลวงตาพูดนะผมพูดถึงที่ว่านั่งสมาธิกัน พอเขาเบาสบายเนี่ยตัวนี้พอเขาสบายเนี่ยบางคนก็ คือคือมันมันมีตัวอยากตัวชอบพอคุณทำเริ่มเป็นละเบาสบายสักหน่อย บางทีมันก็มีสู้ซ่านิดหน่อยคุณก็คือทำเป็นอ่ะเหมือนกับว่า พอรู้จักอะบางทีเรามันมีบางคนก็ ชอบก็อยู่ตรงนี้เลยอันนี้ล็อกสเปคก็เกิดเรื่องแน่นอนก็เป็นพลังอยู่เหมือนกันก็จะมึนแบบเดียวกันอาจจะไปออกปวดหัว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นอ่ะก็ปล่อยให้มันไหลไปอีก พอมันเริ่มแนบแน่นไปเรื่อยๆประคองถูกต้องอ่ะมันก็จะเกิดปีติใช่ไหมแรกๆมันก็จะเป็น สปอตคือแค่เป็นจุดๆมันจะไม่ได้หมดทั้งตัวหรอกแต่พอมันคุณทำเก่งเรื่อยๆมันละเอียดขึ้นมันก็จะเป็นทั้งตัวมันก็จะสู้ซ่าได้ทั้งตัวอย่างเงี้ยอันนี้ก็ ถูกต้อง อย่างเงี้ยคุณก็ทำเป็นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจากประสบการณ์คือสมมติเรามีสัก ปีติยี่สิบสามสิบมันมันเริ่มรู้แล้วว่าทำอย่างนี้ปั๊บได้ เราก็จะเบ่งให้มันกลายเป็นร้อยนึง พอเบ่งตรงนี้เป็นไงเกิดเรื่องสิ มันก็มึนทึบตื้อก็คือแบบ คือมันก็ได้ทั้งปีติได้ทั้งพลัง แล้วเราก็ไม่รู้ไงเพราะไม่มีครูบาอาจารย์บอกบางทีเราก็ฝึกไปอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นอันนี้ขนาดฝึกถูกแล้วนะ แต่ว่าเราก็มีกิเลสเข้าไปทำ ที่แม่ชีบอกว่ามันมันเร่งได้ไง ก็มีตัวเราไปทำไปเร่งไปอยากไปปีกิเลสไม่ได้แบบดูให้มันว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคุณจะถ้าประคองมันก็อาจจะมากขึ้นมากขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็กลายเป็นพอสองเสร็จมันก็เข้าสาม ธรรมชาติมันมันมันต้องไหลอยู่แล้วมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงถ้าคุณเข้าใจกฎมันมันก็จะ smooth ไปเลยแต่ส่วนใหญ่ไม่ละเพราะว่าพอทำอย่างนี้ปั๊บก็จะบิ้วให้มันปุ๊บแล้วบางทีก็จะเร่งให้มันกลายเป็นสามไปบางคนจะเร่งให้เข้าสี่ย้ายเข้าซึ่งมันก็ไอ้ท่วงนี้ก็คือเกิดเรื่องหมดเลย เนี่ยตัวนี้มันจะเลยเป็นปัญหาของการฝึกที่ ไม่มีครูบาอาจารย์เพราะฝึกฌานเนี่ยน่ากลัวที่สุดถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ชี้แนะว่ามาไงหมายถึงว่าที่เขานั่งกันอะถ้าหลับตาเมื่อไหร่ก็เกิดเรื่องทั้งนั้นนะเพราะส่วนใหญ่นะที่นั่งแล้วถูกมันน้อยมาก เพราะว่าฌานมันไอ้ตัวสมาธิมันเหมือนออกทะเลลึกอะ ถ้าไม่มีคนชี้แนะ ที่ถูกอะซึ่งมันยากอะที่จะมีครูบาอาจารย์ที่เห็นเราแล้วก็ชี้ว่าเออมางี้ถูกนะตัวนี้เกิดพลังแล้วนะ คุณมากไปแล้วนะเอาถอยลงมาหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งถามว่าจะปลอดภัยก็ต้องมีตัวสติในตัววิปัสสนาที่จะต้องเป็นตัวเคลียร์ เพราะฉะนั้นที่หลวงตาบอกว่าต้องให้ได้ตัวสติสัมปชัญญะที่รู้ว่า เป็นตัวเคลียร์เช่นตัวนี้มันมีปั๊บคุณก็ต้องกลับมาเป็น present moment ปัจจุบันมีสติที่เคลียร์ไอ้ตัวที่เกิดเรื่องตัวนี้เป็นตัวปลอดภัย ถ้าตัวนี้ได้แล้ว แล้วแล้วไอ้ตัวสมาธิที่คุณเคยมีก็จะ มันก็จะละเอียดขึ้นชัดเจนมันไม่มีตัวเราเข้าไปยุ่งมันก็จะเป็นสมาธิที่ดี อย่างนั้นดีกว่ามันก็จะไม่ค่อยเกิดเรื่องแต่ส่วนใหญ่มันยากที่ว่า ตัวสติสัมปชัญญะที่จะไปเป็นใจมันก็ยากอยู่ แล้วที่สองพอจะกลับมาเรียบเรียงสมาธิที่ถูกอีกก็ต้องมีครูบาอาจารย์ชี้แนะนะว่ามันก็จะยากทั้งสองฝั่ง เพราะต้องไปหาครูบาอาจารย์ที่ครบทั้งหมด ก็ไม่รู้จะหาที่ไหนอะ
ขอโอกาสพี่หมอค่ะพอดีพี่หมอพูดถึงเรื่องพลังขึ้นมาว่าการที่ไปฝึกฌานอย่างที่จะไปเข้าฌานต่อให้พอเป็นปิติแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเนี่ยอยู่ดีๆมันกลายมาเป็นพลัง ค่ะ มันตรงเนี้ยผู้ปฏิบัติอาจจะไม่เข้าใจว่าตรงเนี้ยมันเป็นพลังได้ยังไงแล้วพลังเนี่ยมันมันมีผลต่อร่างกาย ยังไงคะพี่หมอคะ
ครับถ้าเป็น คือคือเราใช้อานาปานสติดีกว่านะพอดีผมฝึกมาแบบนี้ก็เราใช้ลมหายใจตัวลมหายใจเนี่ยในลมหายใจลมหายใจนี่คืออันนี้ต้องลงลึกนิดลมหายใจมาเป็นรูป ความรู้สึกเบาสบายเป็นนาม อันนี้ต้องลงลึกนิดนึงงั้นจะไม่เข้าใจประเด็นคือเรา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 เล่นกับนาม เวลาเราเราทำลมหายใจเนี่ยเราใช้แค่เหยื่อคือรูปแค่นั้นสักพักแล้วเราเราก็ไปจับสู่เบาสบายใช่ไหมเบาสบายเริ่มมีปิติมีอะไรสู้ซ่ามันเป็นความรู้สึกหรือเป็นเวทนามันเป็นนามแล้ว ตรงนี้ที่คนไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ จะไป เบบิวเพราะ พอเราเรารู้สึกว่าเมื่อมันสบายเนี่ย เราเราทำเหตุจากจับไอ้ตัวรูป บางทีตรงนี้เราเรา มันจะพูดว่า เออมันไปจับแล้วแบบเหมือนกับเข้าไปจับมันนิดนึงมีตกวิจารณ์นิดนึงแบบ เหมือนกับหนึ่งมันบางทีพูดยากนะในในพูดทฤษฎี ปฏิบัติจริงอ่ะหมายถึงว่าพอเรารู้สึกตรงนี้เบาเราก็สามารถ เอ่อ เรียกอะไรนะวันนะ เออ วันนาตรงนี้ที่บอกวันนาทำปิติอ่ะเอาเอาประสบการณ์วันนาดีกว่า
เอาประสบการณ์ตรงวรรณาดีกว่าเอาวรรณาพูดหน่อยอ่ะ
อ่าอ่า ว่าว่าบิวปิติยังไง
นี่ก็โดนพลังอัดไปเยอะเลยแหละอ่าพูดเลยเอาประสบการณ์ตรงหน่อยดิ
ไม่บิวปิติยังไงอ่ะเออเออ
พอดีเขาเขาชำนาญ มีเขาชำนาญเขาสอนหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบิวปิติยังไง
เอาเอาพูดไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันก็
ก็คือ
แล้วมันมาพาดมาเป็นพลังอัด
เออเออบิวปิติยังไง
ยังไง เออ
คือจริงๆปกติก็ทำทำฌานเนี่ยตอนสมัยเริ่มฝึกก็ฝึกไม่เป็นเนี่ยจับรูปจับนามอะไรเนี่ย
หันไปงู้นเลยหันหันไปเลยหันไปโยม
สมัยตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจพอพอพอเริ่มเข้าใจก็ออกอ๋อจับรูปลมเนี่ยคือรูปลมหายใจเนี่ยคือตัวลมจับลมก็คือ รู้รู้ลมหายใจก็คือรู้ที่ลมหายใจตัวลมก็ดูไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอเราจดจ่อต่อเนื่องมีสติอยู่กับ ลมหายใจคือตัวลมที่ไหลเข้าไหลออกคือตัวลมนะคะกายลมกายที่เป็นกายลมสติปัฏฐานกายเนี่ยไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิด ผลของการที่จดจ่อต่อเนื่องอยู่กับลมเนี่ยมันก็จะมี ความสบายเกิดขึ้นอันนี้เป็นเป็นความรู้สึกแหละเป็นอารมณ์ที่เบาสบายหมายว่าพอจะเบาสบายปุ๊บเนี่ยตอนแรกเราจับลมที่เป็นตัวลมเข้าออกแต่ตอนหลังเนี่ยเราจับที่ความรู้สึกเบาที่ลมลมที่มันละเอียดผิวอย่างเงี้ยจับผิวหมูคือวิตก วิตกอันแรกก็คือตัวลมตอนวิตกที่สองนี่ก็จะกลายเป็นตัวความรู้สึกเบาที่ลมแล้วก็วิตกแล้วก็วิจารณ์ก็เขาคอเคลียร์ไปกับความเบาคือจริงๆเราทำไปอย่างเงี้ยมันจะถูกต้องคือถ้าสมาธิที่ถูกต้องมันก็ต้องไหลเลื่อนของมันไปเองแต่ผิดพลาดตรงที่บางทีเนี่ย พอมันเริ่มเริ่มไหลเลื่อนไปสักพักนึงเนี่ยมันก็จะเกิดอารมณ์ปิติมันเขาคอเคลียร์ไปไป มันมันเบามันยังไม่ถึงกับเป็นปิติแต่ทีเนี้ย ความที่มีตัวเราเนี่ยเข้าไปตอนแรกเนี่ยไม่มีตัวเราเข้าไปทำที่อยากให้อะไรมันเป็นอะไรเพราะเรายังไม่เข้าใจเรื่องเรื่องอารมณ์สมาธิอะไรสักเท่าไหร่พอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มได้ผลขึ้นมาเป็น เปลี่ยนเป็นความรู้สึกเบาที่ลมมันก็จะมีตัวเราเนี่ยเข้าไปอยากให้ ให้ความรู้สึกเบาเนี่ยมันมากขึ้นเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำมันเราบิ้วให้ความเบานี่มันมากขึ้นเราก็เหมือนกับ รีดลมแบบฟืดบิ้วเหมือนกับอยากให้มันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยพอทำไปสักพักนึงเนี่ยมันก็จะเกิดอาการแน่น ตัวนี้ก็คือส่วนเกินและตัวนี้ไม่ใช่ความเบาเป็นความหนักตัวนี้คือพลังส่วนเกินที่เกิดจากการที่มีตัวเราเนี่ยเข้าไปกระทำด้วยด้วยตัณหาเนี่ยพอเบา ใหม่ๆยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรรู้แต่ว่าจากเบามันเป็นหนักสักพักนึงเนี่ยมันก็จะมา มาทำส่งผลมาที่กาย เช่นอาจจะมีอาการหนักที่ไหล่หรือที่ศีรษะตึงอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันก็จะเป็นผลของการที่มีตัวเราเข้าไปกระทำตัวนี้มันมันเกิดพลังขึ้นมาเป็น side effect ของการกระทำโดยที่เราทำผิด ทำผิดพลาดแต่ถ้าตอนตอนแรกเนี่ยเราทำถูกถ้าเราปล่อยให้มันดำเนินไปเองเนี่ยคืออารมณ์สมาธิเนี่ยมันจะต้องเป็นไปเองโดยที่ไม่มีตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องเราทำเหตุอย่างเดียวนะทำวิตกทำวิตกวิจารไปเนี่ยพอหลวงตาบอกอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าวิตกวิจารไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพอมันลงล็อกเข้าไปเนี่ยมันก็ เป็นของมันไปเองจิตมันจะต้องดำเนินของมันไปเองถ้าเมื่อไหร่ที่มีตัวเราเข้าไปร่วมมันก็จะเป็นแบบเดียวกับวิปัสสนาคือเกิด side effect ขึ้นมาทันทีก็จะเกิดอาการเป็น ตอนนั้นมันมีอาการเหมือนกับภูมิแพ้เป็นเป็นผื่นคันอะไรขึ้นมาแบบนี้ค่ะแต่ตอนแรกก็จะหนักอาการหนักก่อนแล้วก็มีร่างกายส่งผลมาที่กายตอนแรกยังไม่มีที่กายเป็นที่ความรู้สึกก่อนแล้วก็ส่งผลมาที่กาย กายที่เป็นสสารเนี่ยตอนแรกเป็นพลังงานก่อนใช่ไหมแล้วก็มาเป็นที่กายเนี่ยหนักมึนทึบตื้อเนี่ยเกิดขึ้นนี่พอพอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะเป็นความเคยชินอันนี้จะเป็นข้อเสียถ้าเราไม่รู้แล้วไม่มีคนมาชี้มาบอกเราเนี่ยเมื่อไหร่เรา นั่งทำสมาธิไอ้พฤติกรรมแบบนี้มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดอันนี้ต่อเนื่องทำให้ผู้ปฏิบัติบางคนที่เราเห็นเนี่ยไหมทำไมนั่งทีไรหลับตาปุ๊บมันก็เอาแล้วมันมีตัวเราที่จะไปเร่งไปบิ้วไปทำให้มันมากขึ้น มากขึ้นแบบเนี้ยเหมือนกับมีเราตั้งใจที่จะไปทำอะไรต่ออะไรให้มันเกิดขึ้นอันนี้อันนี้เป็นแบบ เอ่อที่ที่ที่พฤติกรรมในจิตที่สมัยแรกๆที่เราฝึกแล้วมันเป็นแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็พอไม่มีคนบอกมันก็จะเป็นความเคยชินเหมือนพอทำทีไรปุ๊บมันก็จะลงร่องเดิม พอเรารู้เสร็จแล้วก็เออแล้วก็แก้ไขแล้วก็ลองเลิกทำไปพอเราเข้าใจเหตุก็โอเคอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกับแบบนั้นแต่ว่า คนอื่นไม่รู้แบบเป็นยังไง
ไม่รู้ตอบแม่ชีป่ะหมายถึงว่าที่จะขยายใช่ไหมขยายปิติให้มันเยอะเนี่ยของผมจะจับลมแล้วก็รีด จะเรียกว่ารีดก็ได้ มันทำเป็นอ่ะ พอรีดปั๊บมันก็สะใจมันก็จะกระจายหมด แบบไปทั้งตัวเลยแต่ถ้าสักพักผลที่ตามมาคือก็จะแน่น เราก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วเราก็นึกว่าเอ้ยปิติเต็มเต็มรูปมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีใครบอกอะไรอย่างนั้นแต่มันจ้าบดี สนุกมันพูดได้แค่เนี้ยว่าสะใจดีแล้วยิ่งเวลาพอเรา เราทำเป็นอ่ะนะยิ่งประคองเป็นมันไปทุกอนูเนี่ยทุกทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยโอ้ยแบบที่หลวงตาบอกสุขที่สุดในโลกอะ ถ้าเราไม่รู้จักตัววิปัสสนาเลยเราก็ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะนิพพานนะเนี่ย เพราะมันมันสุขที่สุดจริงๆมันไม่ค่อยมีความคิดอะไรเข้ามาคือมันไม่สนใจอย่างอื่นนะ อดนอนมันไม่ง่วงอาหารไม่ต้องหิวไม่ต้องกิน มันเหมือนคนติดยานั่นแหละ แบบเดียวกันทุกอนูมันมีความสุขไม่ง่วง มันมันเป็นเหตุที่ให้ไม่ง่วงนะไม่ใช่ไม่ใช่อดนอนเพื่อให้ได้ตัวนี้แรกๆเนี่ยเราเราเรามีปิตินิดหนึ่งแต่พอเราอดนอนไอ้ตัวเนี้ยพอมันทรงอยู่ได้เมื่อมัน เป็นอัปปนาของตัวปิติเนี่ยหมายถึงว่าเต็มรูปของมันมันไม่ง่วงอยู่แล้วมัน เท่าไหร่เท่ากัน หัวเราะได้ทั้งคืนน่ะก็จะเป็นอย่างนั้นสมัยที่ฝึกแรกๆก็จะเป็นอย่างนั้นหมายถึงว่าเรา มันเป็นเหตุที่ทำให้ไม่ง่วงไม่นอนพิจารณาสุภาก็ต่อเนื่องอย่างมีความสุข มันมันมันเป็นมันก็มีข้อดีของมันที่ช่วยให้เราปฏิบัติได้ต่อเนื่อง แต่ว่าต้องถึงบอกว่าถ้าเข้าใจแล้วทำถูกก็มีประโยชน์แต่ถ้าส่วนใหญ่มัน ไม่เข้าใจ พอไปทำแล้วมันกลายเป็นจับอารมณ์แทนที่สมมติพิจารณาสุภาษที่หลวงตาบอกคือมันต้องไปพิจารณาสุภาษให้เห็น ตัวความไม่เที่ยงแต่มันกลายเป็นมาจับอารมณ์เบาสบายตัวนี้แทนจับปิติมันเลยผิดตัวไงเราไปล็อกสเปคตัวนี้มันเลยเกิดเรื่องขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ กลายเป็นมิจฉาสมาธิไปแทนที่จะมาเกื้อหนุนเพื่อทำตัววิปัสสนา มันกลายเป็นจับอารมณ์คือจับเวทนาผู้รู้ก็กลายเป็นผู้เป็นเวทนาไปเลยผู้รู้ที่จะเกิดเจริญสติเพื่อไปเห็น ตัววิปัสสนาตัวความคิดตัวอะไรที่จะไปเดินผู้รู้เนี่ยมันไม่ทำงานละ พอผู้รู้มันไปเสพไอ้ตัวที่ถูกรู้ไปละจับอารมณ์อ่ะ คืออารมณ์ปิติอารมณ์สุขมันก็ไปจับมันไม่ใช่รู้ตัวนี้มันก็เลยจะผิดกัน พอไปคือไปจับไปฝังมันก็เป็นแนวฤาษีอ่ะเป็นเป็นตัวมิจฉาสมาธิตัวนี้ที่จะผิดกัน เพราะให้ให้รู้ว่าตอนนี้ถ้าเป็นสมาธิให้รู้แล้วมีผู้รู้ที่แยกออกมาเป็นตัวสติที่รู้ว่าเออมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันถ้าคุณแยกได้เงี้ยสมาธิมันก็จะไม่ค่อยเกิดเรื่อง มันก็จะถูกต้องก็มันไปไหลลื่นก็มันไปแล้วแต่ว่าคุณประคองไปได้นานแค่ไหนแบบไป แล้วถึงเวลาถอยลงมามันก็กลับมาสู่ตัวปิติแล้วคุณก็พิจารณาต่อไปไอ้ผู้รู้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวพิจารณา อสุภะก็ตาม ตัวที่จะพิจารณาดำเนินตัวทั้งหมด เป็นตัวที่ใช้ฐานตัวปิติที่หลวงตาพูดไปตัวนั้น มันอยู่ที่ตัวผู้รู้ที่มีสติที่มีสัมปชัญญะที่ฝึกมาอย่างถูกต้อง
เท่าที่ฟังพี่หมอก็เลยเหมือนกับว่าไอ้พลังที่อัดเนี่ยมันมาอัดแน่นอยู่ไอ้ตรงผู้รู้ที่ตั้งใจจะไปจับอารมณ์ก็เลยมา มาอัดอยู่ที่ผู้รู้เอง ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติผู้ปฏิบัติไม่รู้เรื่องการปล่อยวางผู้รู้เนี่ย ยังไงก็ตามพลังต้องอัด ตัวเองแน่นอน
ถ้าเขาไม่รู้จักผู้รู้หรือสติอย่างถูกต้อง คือคือผู้รู้เนี่ยมันสติปัฏฐานคือคือเจริญสติโดยท่านใช้ฐานกายเวทนาเวทนาคือปิติสุขเป็นสิ่งที่ถูกรู้ด้วย สติหรือผู้รู้ที่เราสร้างขึ้นมาก่อน เพราะผู้รู้เนี่ยต้องไม่ไม่ไปจับในทุกตัวผู้รู้เป็นผู้รู้ที่แยกหรือว่าสติถ้าคุณทำตัวนี้ได้มันก็เจริญสติปัฏฐานได้ถูกต้องกายเวทนาจิตจนเข้าใจแล้วเห็นผู้รู้ จนเป็นเป็นสัมมาสมาธิแล้วเห็นผู้รู้ออกมาจากความไม่มี ตรงนี้มันถึงจะเป็นตัวสุดท้ายที่ว่ามันเป็นใจแล้วก็เห็นตัวผู้รู้ออกมา มันก็จะเป็นขั้นแบบนั้น ที่จากประสบการณ์